เดอะสตาร์เจ็ดครับกำลังจะมาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่มีความฝันนะครับอยากจะเป็นนักร้องเนี่ยก็อยากให้มาประกวดกันเยอะนะครับเพราะว่าเวทีเดอะสตาร์เนี่ยเป็นเวทีที่ต้องบอกว่า มีอะไรมากกว่าการที่เข้ามาประกวดร้องเพลงครับได้กันซึ่งจะบอกว่ากันเนี่ยในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นะครับก็ ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างจากบ้านเดอะสตาร์หลังนี้นะครับทั้งทั้งความรักความอบอุ่นแล้วก็แล้วก็สิ่งต่างๆมากมายที่ทำให้เราได้ได้เป็นศิลปินคนหนึ่งที่ต้องบอกว่า ใช้ชีวิตในวงการนี้ได้ได้ก็คือปรับตัวได้ดีเลยทีเดียวนะครับมันจะเป็นเรื่องของการ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าหรือว่าการที่จะมีการใช้ชีวิตอยู่ส่วนร่วมอยู่กับคนอื่นนะครับก็ก็อยากให้ทุกคนได้มาสมัครกันเยอะแล้วก็ จะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เป็น แรงบันดาลใจของของกันนะครับก็คือเรื่องของความรักครับกันกันเชื่อว่าถ้าทุกคนเนี่ยมีความรักในสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับไม่ว่าอะไรที่ก็แล้วแต่เนี่ยกันเชื่อว่าสิ่งนั้นที่คุณทำเนี่ยก็จะออกมาดีแน่ๆครับอยากจะบอกว่า กันก็ไม่ได้เป็นคนที่มาประกวดครั้งเดอะสตาร์เป็นครั้งแรกนะครับก็คือมาประกวดครั้งแรกคือเดอะสตาร์ห้าเมื่อปีที่แล้วครับก็ ต้องบอกว่าผิดหวังไปแล้วก็ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือได้มีโอกาส พยายามฝึกฝนตัวเองให้ให้เหมือนกับพัฒนาตัวเองขึ้นมาครับคือคือแรกๆก็คือท้อบ้างครับแต่ว่าแต่ว่าคือเราการคิดว่าถ้าเกิดว่าการมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากจะมาพิสูจน์ตัวเองครับแล้วก็มาประกวดใหม่ใน The Star หกนะครับแล้วก็ทำฝันเป็นจริงนะครับกันก็อยากจะฝากแง่คิดตรงนี้ถึงทุกๆคนว่า เวลาที่เราท้อเนี่ยเราสามารถที่จะท้อได้แต่ว่าอย่าถอยครับกันเชื่อว่าทุกอย่างมันมันสามารถมีทางแก้ได้นะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญคือการคิดว่าชัยชนะเนี่ยนะครับที่ที่มามาจากการที่เราเคยแพ้มาก่อนเนี่ยก็จะเป็นชัยชนะที่แบบว่าวิเศษแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆครับก็อีกไม่กี่วันก็จะเป็นรุ่นพี่แล้วใช่ไหมฮะก็ดีใจครับกับ ตลอดระยะเวลาที่เราได้มีโอกาส เป็นเดอะสตาร์มานะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ดีใจที่ยังมีคนที่รักเราอยู่นะครับแล้วก็เดอะสตาร์เจ็ดจะมาแล้วเนี่ยก็เอาใจช่วยน้องๆทุกคนนะครับที่ที่จะมาประกวดแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเต็มที่กับกับฝันของตัวเองที่ที่จะมาประกวดในครั้งนี้นะครับแล้วก็กันเชื่อว่า ดาวดวงใหม่ดวงที่เจ็ดเนี่ยก็น่าจะเป็นดาวที่เปล่งประกายที่สวยงามอีกไม่ช้าครับ ครับก็อยากเชิญชวนนะครับผมวันที่หก เจ็ด แล้วก็สิบสามพฤศจิกายนนี้นะครับก็จะเปิดรับสมัครแล้วนะครับที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy แห่งนี้นะครับก็อย่าลืมเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาสมัครกันเยอะนะครับ
ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่มีความฝันเหมือนพวกเขา ประตูสู่วงการบันเทิงกำลังจะเปิดขึ้นอีกครั้ง The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี เจ็ด ภาคกลางเปิดรับสมัคร สาม วัน วันที่ หก วันที่ เจ็ด และวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ที่อาคาร จี เอ็ม เอ็ม Grammy Place กรุงเทพ